แล้ววันนี้เป็นตัว Vigo นะครับโฉม 10 Smart Cab นะครับ ก็วันนี้มี <coughs> ติดตั้งนะครับเป็นจอ เดิมรถนะครับ ก็เดินพวงมาลัย Revo ใส่นะครับ ตัวนี้ก็ทำปลั๊กบนตรงรุ่นครับสไปรอนแล้วก็ปลั๊กล่างสายไฟพร้อมเดินใส่จอโตโยต้าแท้นะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับ ก็มี FM นะครับ โหมดก็มี FM AM นะครับ Bluetooth นะครับ AV นะครับ แล้วก็ AUX นะครับB3 นะครับ ต่างๆครับ ก็ขึ้นอยู่กับ จอนะครับผมก็ พร้อมใช้งานนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เลื่อนเพลงไปข้างหน้านะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ เลื่อนเพลงถอยหลังก็ใช้งานได้ปกตินะครับ จอก็เป็นจอโตโยต้าแท้นะครับ ตัวนี้ไฟหรี่ก็ติดปกตินะครับ ไฟบัวซ้ายขวาครับ ก็พร้อมติดตั้งพร้อมเดินระบบให้ครับ พวงมาลัยจะเป็นวีโก้ใส่ Revo ก็ทำปลั๊กตรงรุ่นให้นะครับ ทั้งปลั๊กบนปลั๊กล่างครับ พร้อมเดินระบบ สนใจไงก็ทักมาได้ครับ 0805803388 ครับ รับติดตั้งในนอกสถานที่ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม